และตลอดมา Coinbase มักจะถูกมองว่าเป็นเด็กเรียนตัวอย่างแห่งโลกของคริปโตค่ะ เพราะเป็นบริษัทที่ทำการบ้านตรงเวลา และปฏิบัติตามกฎทุกข้ออย่างเคร่งครัด ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด Coinbase มองเห็นโอกาสจากข้อได้เปรียบของไอร์แลนด์ในสหภาพยุโรป และรีบตั้งสำนักงานในดับลิน จากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้รับใบอนุญาตเงินอิเล็กทรอนิกส์ และในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังเพิ่มการจดทะเบียนในฐานะผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ วี เอ เอส พี ที่ครอบคลุมทั้งการเทรด การดูแลสินทรัพย์ และการให้บริการต่างๆ ในตอนนั้นทุกคนต่างชื่นชมค่ะว่า Coinbase เป็นบริษัทที่มั่นคงราวกับธนาคารกลางเลยค่ะ แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าแชมป์แห่งการกำกับดูแลรายนี้จะถูกธนาคารกลางไอร์แลนด์ หรือ Central Bank of Ireland ลงโทษในข้อหาข้อผิดพลาดทางระบบโค้ด หรือ System Coding Error ซึ่งนำไปสู่การปรับเงินจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร ที่ทำให้ชุมชนคริปโตต่างก็ฮือฮากันทั้งวงการเลยค่ะ หากแม้แต่เด็กเกรด A อย่าง Coinbase ยังพลาดได้ แล้วบริษัทอื่นจะเหลืออะไรให้ยึดเป็นแบบอย่างล่ะคะ อย่างที่มีคนพูดไว้ค่ะว่า ยิ่งยืนสูงในฐานะต้นแบบได้มากเท่าไหร่ เวลาล้มก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้น